อย่าเข้าใกล้เจ้านี่เด็ดขาด ถ้ามันกำลังทำสิ่งนี้ เรื่องนี้ไม่ธรรมดา ถ้าหากวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้าไปเดินเล่นในป่า หรือในบึง แล้วพบเจ้าจระเข้กำลังนอนแช่น้ำอ้าแขนอ้าขาเหยียดตึง การทำท่าเหล่านั้นของเหล่าจระเข้ไม่ใช่ท่าทางคิมิโนโตะนะคะ แต่มันกำลังเปลี่ยนตัวเองเพื่อเข้าสู่โหมดพร้อมล่า โดยท่าทางนี้หลายคนเรียกว่าท่าจระเข้กางแขน คือการที่จระเข้จะค่อยๆกางขาหน้าออก พร้อมกับเคลื่อนไหวช้าๆในน้ำราวกับมันกำลังลอยอย่างไร้จุดมุ่งหมาย แต่จริงๆแล้วนั่นคือท่าขยายขอบเขตการรับรู้ ฟังดูเหมือนการ์ตูนใช่ไหมคะ แต่เจ้าจระเข้มักใช้ท่านี้ในการเตรียมที่จะล่าเหยื่อที่ตัวเล็ก เคลื่อนไหวยาก โดยมันมักจะใช้เทคนิคค่อยๆซึม ค่อยๆเคลื่อน และจ้องจับจังหวะเพื่องับเหยื่อเป็นอาหาร นักชีววิทยาอธิบายว่า ท่านี้จะช่วยให้ระบบประสาทสัมผัสของมันทำงานได้รอบทิศ คล้ายๆกับการเปิดเรดาร์เพิ่มความไวและความกว้างขึ้นอะและอย่าคิดนะคะว่าอยู่ไกลแล้วจะปลอดภัยแล้ว เพราะการโจมตีของจระเข้นั้นเร็วและรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดแน่นอน และอย่าลืมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจระเข้กำลังทำท่านี้แนะนำให้วิ่ง วิ่งแล้วก็วิ่งค่ะ ว่าแต่เวลาเพื่อนๆหิวชอบทำท่าไหนกันบ้างคะ